สวัสดีนักเรียนชั้นป สาม นะครับอ่าวันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะครับ เรามาเจอกันอีกแล้วกับวิชาคณิตศาสตร์นะครับ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะครับ เรียนในเรื่องของนะครับ การคาดคะเนน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและเป็นขีด การคาดคะเนก่อนอื่นนักเรียนต้องมาดูตรงนี้ก่อนคำว่านี่การคาดคะเน หมายความว่าถ้าเราพูดภาษาธรรมดาก็คือการกะเอา การเดาสุ่มเอา เช่นครูเอาอ่าเช่นนักเรียนเนี่ยหยิบของชิ้นหนึ่งมาเช่นก้อนหินหนึ่งก้อน แต่เราไม่ได้เอาไปชั่งนะครับ นักเรียนหยิบขึ้นมาดู แล้วก็นักเรียนก็คิดเอาว่าจากน้ำหนักที่นักเรียนจับอยู่เนี่ย ก้อนหินขนาดเนี้ยมันควรจะหนักเท่าไหร่ มันอาจจะไม่ได้เป๊ะๆ ไม่ได้ขนาดหรือไม่ได้น้ำหนักตามที่เราเอาไปชั่งในเครื่องชั่งนะครับ แต่เราจะประมาณเอาค่าใกล้เคียงมัน ค่าที่เราคิดตามความเป็นจริง เขาถึงเรียกว่าการคาดคะเน การกะเอา การสุ่มเอา การคาดเดาเอานะครับ โดยไม่ใช่การชั่งน้ำหนักจริงๆนะครับ ถ้าเราเอาไปชั่งจริงๆ ก้อนหินหนึ่งก้อน เราจะรู้เลยว่าเอาไปชั่งวางบนเครื่องชั่งปุ๊บ เราจะรู้เลยว่าก้อนหินก้อนนี้หนักสามกิโล แต่อันนี้เราไม่ทำ เราเป็นการคาดคะเนนะครับ ประมาณค่าเอานะครับ ดูข้อหนึ่งนะครับ ปลาทูหนึ่งตัว นักเรียนต้องคิดดูนะ นักเรียนคิดถึงภาพปลาทูหนึ่งตัว ที่นักเรียนเห็นตามตลาด ถูกไหม ปลาทูหนึ่งตัวควรจะหนักเท่าไหร่ ปลาทูหนึ่งตัวหนักสามสิบกิโลกรัม ตัวใหญ่มากนักเรียน ตัวประมาณเด็กปสามคนหนึ่งเลย ใช่ไหม ถูกไหม น้ำหนักสามสิบกิโลกรัมนี่นะนักเรียน คือน้ำหนักของคนหนึ่งคนนะ ของเด็กปสองปสามหนึ่งคนเลย ใช่ไหม แต่ในเนี้ยมันบอกแค่ว่าปลาทูหนึ่งตัวเท่านั้นเอง จะเป็นไปได้ไหม หรือปลาทูหนึ่งตัวหนักสามกิโลกรัม ใหญ่เหมือนกันนะนักเรียน นักเรียนเคยเห็นปลาทูที่เขาขายเป็นเข่งๆที่ตลาดอ่ะ มันตัวใหญ่ขนาดนั้นไหมนะครับ คำตอบของการคาดคะเนที่มันสมเหตุสมผลมากที่สุด ก็คือปลาทูหนึ่งตัวนะครับ หนักสามขีด นี่คือตัวใหญ่นะสามขีดเนี่ยนะครับไม่เชื่อนักเรียนลองเอาปลาทูตามร้านค้าเนี่ยไปชั่งกิโลดู มันจะหนักประมาณเนี้ยหนึ่งขีดสองขีดสามขีดเนี่ยประมาณเนี้ยไม่เกินนี้ เพราะปลาทูตามบ้านเราไม่ได้มีปลาทูตัวใหญ่ และไม่มีปลาทูที่มันหนักสามสิบกิโลกรัมยกเว้นปลาทูน่าที่เขากินสดๆนะครับอันนี้เขาหมายถึงปลาทูหนึ่งตัวเห็นไหมเรียนดูสิมันวางอยู่บนจานได้เลยแสดงว่ามันไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนั้นถ้าปลาทูที่มันหนักสามสิบกิโลกรัมมันจะวางอยู่บนจานได้ไหมนะครับอ่ะอันนี้คือการคาดคะเนครูเลือกสามขีดครูก็ทำเครื่องหมายถูกที่สามขีดแบบนี้นะครับต่อไปเอาจักรยานจักรยานข้อสองนี่จักรยานหนึ่งคันหนักเท่าไหร่ดีห้าสิบขีดห้าสิบขีดคือกี่กิโลเนี่ยห้าสิบขีดคือกี่กิโลหนึ่งกิโลมีสิบขีดสองกิโลมียี่สิบขีดสามกิโลมียี่มีสามสิบขีดดังนั้นห้าสิบขีดก็จะเท่ากับห้ากิโลกรัมจักรยานหนึ่งคันหนักกี่กิโลหนักอยู่นะนักเรียนนะครับแต่ถ้าจักรยานหนึ่งคันหนักตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนักเรียนหนักมากมันจะปั่นไปได้ไหมนักเรียนเด็กหนึ่งคนจะปั่นจักรยานหนักหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมไปไหมปั่นไม่ไปหรอกครับนักเรียนเพราะมันหนักเกินดังนั้นนะครับคำตอบที่มันสมเหตุสมผลมากที่สุดถ้านักเรียนอ่ะครูจะบอกนักเรียนให้นะครับถ้านักเรียนไปดูไปโฟกัสตรงที่จักรยานของเด็กคันเล็กๆนะนักเรียนที่เด็กปั่นเล่นที่มันมีสี่สี่ล้อนะนักเรียนที่มีข้างหน้าหนึ่งล้อแล้วก็ข้างหลังมีหนึ่งล้อที่เป็นล้อใหญ่แล้วก็มีล้อเล็กอีกสองล้อของเด็กนะถ้านักเรียนไปดูตรงจักรยานจักรยานเด็กนั่นมันก็จะหนักประมาณห้ากิโลกรัมแต่นักเรียนดูจากในรูปดูจากในรูปไม่น่าจะเป็นจักรยานเด็กเป็นจักรยานของทั่วไปที่เด็กโตป สี่ ป ห้า ป สาม ป สี่ ป ห้า ปั่นได้หรือผู้ใหญ่ก็ปั่นได้คุณพ่อคุณแม่ของเราก็ปั่นได้นะครับเพราะฉะนั้นจักรยานหนึ่งคันควรเมื่อเราคาดคะเนแล้วมันควรจะหนักประมาณสิบห้ากิโลกรัมครูก็เช็คถูกลงไปที่สิบห้ากิโลกรัมนะครับอ่ะนี่คือใบงานแรกของวันที่ยี่สิบหกนะครับมีทั้งหมดสิบข้อนะครับต่อไปนะครับใบงานที่ส อง นะครับใบงานสุดท้ายของวันที่ยี่สิบหก นะครับเป็นการ คาดคะเนน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและเป็นขีด คำสั่งบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยเติมน้ำหนักของข้าวโพด แล้วโยงเส้นจับคู่สิ่งของกับน้ำหนัก ที่ได้จากการคาดคะเน เห็นไหม ถามว่าข้าวโพดเนี่ยนักเรียนเนี่ยข้าวโพดเนี่ย ที่อยู่ในเครื่องชั่งเนี่ย คาดคะเนไหม ไม่ใช่การคาดคะเนนะอันนี้คือชั่งจริงไปแล้ว นะครับน้ำหนักของข้าวโพดก็ออกมาแล้ว ไม่ใช่การคาดคะเนครูบอกนักเรียนไปแล้วว่าถ้าคาดคะเนเนี่ยเราจะต้อง ไม่ใช้เครื่องชั่ง ใช้แค่ความคิดของเรา นะครับดังนั้นข้าวโพดเนี่ยสี่ฝักที่อยู่บนเครื่องชั่งน้ำหนัก ไม่ใช่การคาดคะเน เราตอบได้ไหมตรงเนี้ย ข้าวโพดสี่ฝักหนัก กี่ขีด เราก็นับไงนักเรียนเขาถามเป็นขีดก็ตอบเป็นขีดนะ ไม่ใช่ว่าเขาถามเป็นขีดแล้วไปตอบ ข้าวโพดสี่ฝักหนัก สามร้อยกรัม เนี่ยถูกไหม ไม่ถูกนะครับเพราะอะไรเพราะเขาถามเป็น ขีดก็ต้องตอบเป็นขีด ข้าวโพดสี่ฝักหนักเท่าไหร่นักเรียนก็มานับเอาตรงนี้เห็นไหมนี่ นี่ เข็มยาวเข็มตัวเนี้ย มันชี้ไปที่ไหน ชี้ไปที่ขีดไหนขีดนี้ใช่ไหม นับสิมันกี่ขีดหนึ่งขีดสองขีดสามขีดและสี่ขีด แบบเนี้ยแสดงว่าเครื่องชั่งชนิดนี้ ไม่ใช่เครื่องชั่งชนิดนี้แสดงว่าข้าวโพดสี่ฝักหนัก กี่ขีดสี่ขีดนั่นเองก็เขียนเลขสี่ลงไป นะครับต่อไปเมื่อเสร็จแล้วนะครับนักเรียนก็มาดูตรงนี้ จับคู่สิ มีสิ่งของอยู่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่และห้ามีขนาดค่าของน้ำหนักอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่และห้าแสดงว่ามันจะซ้ำกันได้ไหมนักเรียน มันซ้ำกันไม่ได้มีน้ำหนักอยู่ห้าน้ำหนักมีของอยู่ห้าอย่าง นะครับ ข้าวโพดสองฝักหนักเท่าไหร่ อืม นะครับ สี่ฝักนั่นเมื่อกี้เห็นไหมสี่ฝักเนี่ย หนัก สี่ขีดอะ สองฝักล่ะ หนักเท่าไหร่ อ่า ถ้าสองฝักหนักสองขีด นักเรียนก็โยงเส้นไปที่ สองขีด แบบเนี้ย แตงโมสองผลหนักเท่าไหร่ น้ำหนักสูงสุดที่มีคือ สองร้อยกิโลกรัม สองร้อยกิโลกรัมควรจะเป็นน้ำหนักของอะไร ระหว่าง หมูกับวัว หมูกับวัวอะไรหนักกว่ากัน อ่า ถ้าวัวหนักที่สุด สองร้อยกิโลกรัมต้องเป็นน้ำหนักของวัว แบบเนี้ย แล้วหมูล่ะ ก็ไปดูน้ำหนักรองลงมาสิ หมูหนึ่งตัวแน่นอนว่ามันต้องหนักมากกว่าแตงโมและหนักมากกว่าข้าวโพดอยู่แล้ว นะครับ อันนี้คือสมมุติเฉยๆนะ สมมุติเฉยๆนะครับ ข้าวโพดอาจจะไม่ได้หนักสองขีด นะครับ แล้วแต่นักเรียนดูความเหมาะสม นะครับ ข้าวโพดหนึ่งกองควรจะหนักเท่าไหร่ แตงโมสองลูกควรจะหนักเท่าไหร่ อันนี้ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูเฉยๆ ถ้านักเรียนคิดว่าหมู หนึ่งตัวมันหนัก แปดขีด จะเป็นไปได้ไหมหมูหนักแปดขีด นะครับ แปดขีดยังไม่ถึงหนึ่งกิโลเลย นะครับ คิดถึงการคาดคะเนน้ำหนักที่ควรจะเป็น นะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้นะครับ ใบงานของวันที่ ยี่สิบหก ก็มีแค่สองใบนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันอาทิตย์หน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ